สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Energy Update EP 2 แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ ทุกการกดไลค์ คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิป แล้วก็มาให้กำลังใจช่องนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ แล้วก็วันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไร พลังงานอัปเดตของคุณนะคะ ขอพลังงานอัปเดตของคุณช่วงนี้หน่อยค่ะ คนที่เข้ามาชมคลิปนะคะคลิปนี้เป็น timeless นะคะทุกคน ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณถูกดึงดูดเข้ามาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าเราสองคนมี energy ที่ตรงกันในช่วงเวลานั้นๆนะคะ ขอพลังงานอัปเดตของคลิปนี้ของคนคลิปนี้หน่อยค่ะ Five of Wands หัวกลับนะคะ โอ้ Five of Pentacles หัวกลับนะคะ แล้วก็ The High Priest หัวกลับนะคะ มีแต่ไพ่หัวกลับนะฮะ มองว่านะคะ คุณกำลัง ลด ละวางความขัดแย้ง ความที่มันมีข้อเอะอะกังขาใดๆลงนะคะ ความเสียใจขาดแคลนหรือแบบความทุกข์ความเศร้าต่างๆนะคะ คุณพยายามปล่อยปลดระวางละวางความรู้สึกนั้นๆลงนะคะ The High Priest มาในรูปแบบหัวกลับ แต่คุณไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวไม่ได้บอกใครนะว่า คุณกำลังเยียวยาหรือปรับปรุงหรือทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นสำหรับตัวคุณเอง คุณไม่ได้บอกใครไม่ได้เป่าประกาศไม่ได้แจ้งให้ใครทราบทั้งนั้นคุณทำของคุณเงียบๆนะคะ ใต้สำรับคือ King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยก็เก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ ยังมีความอ่อนโยน ความเซนซิทีฟ ความใจดี ยังเป็นตัวตนของคุณเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกว่าฉันยังมีความรักอยู่นะ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยคุณก็ไม่ได้แบบป่าวประกาศ ไม่ได้บอกใครทั้งนั้นเลยนะคะ พยายามที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยน energy ไม่อยากขัดแย้งกับใครนะคะ ไม่อยากเสียใจกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้ว และนี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าตรงจะตรงตั้งแต่แรกนะคะ แต่ถ้าไม่ก็ รับฟังได้นะคะ เป็นแบบ ฟังเล่นๆ ฟังขำๆ มีอะไรดีๆ คุณก็เอาไปปรับใช้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่ตรงกับคุณนะคะ มาดูกันต่อได้เลยค่ะ นะคะ ขอดูนิดนึงค่ะว่า สิ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกคุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกคุณมีอะไรมั่ง มีอะไรบ้างเอ่ย The Star หัวกลับนะคะ Two of Cups นะคะ หัวตั้ง แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ตัวคุณเองไม่มีความหวังแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ค่อยสมหวัง ไม่รู้จะต้องคาดหวังยังไงดีกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ แต่มีไพ่2ถ้วยขึ้นอยู่ตรงกลางชุดนี้เลยนะ แล้วก็มีไพ่ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ผู้อ่านไพ่มองว่านะคะ จะมีคนเข้ามาขอโอกาสคุณ มามอบความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ มาง้อมาขอคืนดีนะคะ เพราะเขาก็ยังมีความรู้สึกกับคุณเช่นกัน นะคะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณรู้สึกว่าณตอนนี้ไม่สามารถคาดหวังหรือเอาชีวิตไปผูกติดกับความรักความสัมพันธ์อะไรได้เลย ไพ่ใต้สำรับเป็นแฮงแมนนะคะ แต่ถามว่าในใจยังคิดไหม ยังรู้สึกไหม ยังเอาตัวเองออกมาได้ไหม คุณยังยึดติดอยู่ค่ะ คุณยังยึดติดนะคะ ยังคิดถึงเรื่องอะไรต่างๆ นานานะคะ ที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ ไพ่ขึ้นมาแนวนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า สิ่งที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นคะ ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น คุณถึงมีพลังงานแบบนี้ คุณเจอเรื่องอะไรมาคะ คุณเจอเรื่องราวอะไรมาเอ่ย Death หัวกลับนะคะ แล้วก็2ไม้หัวตั้งค่ะ แล้วก็8ไม้หัวกลับนะคะ มันมีบางอย่างที่จบไปแล้ว คุณไม่ได้อยากให้มันจบนะคะ แต่ว่า มันจบลงไปแล้วอะไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ในเมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาอย่างนั้นแล้วนะคะ คุณก็พยายามที่จะทำใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ได้อยากให้จบ แต่ถ้ามันเกิดแล้วอะโอเค ฉันพยายามที่จะยอมรับมันนะคะถามว่ามีการรอคอยอยู่ตรงนี้ไหมมีนะคะ ยังมีความรู้สึกยังรอคอยเห็นไพ่22นะคะ คุณลองไปดู Angel Number ตอง2ดูนะ เผื่อมันจะมีบางอย่างที่ตอบคำถามในความรู้สึกของคุณได้ เคลียร์ความรู้สึกของคุณได้นะคะ ขึ้นไพ่22ไพ่คู่นะ Divine Counterpart ได้ คุณอาจจะ เพิ่งจบความสัมพันธ์หรือว่าเลิกลากับใครไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อกันเลย ขาดการติดต่อไม่ได้พูดคุยมันเปลี่ยนไปเลยอะค่ะจากที่คนเคยคุยทุกวัน คนที่แบบว่าติดต่อสื่อสารเท็กซ์หากันคอโทรหากันอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบเงียบกริบไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเลยนะคะนี่คือพลังงานที่เกิดขึ้น สิ่งที่คุณเจอมานะคะอ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า แล้วหลังจากนี้นะคะ พลังงานของคุณสิ่งที่คุณจะเจอมันจะเกิดอะไรขึ้นคะเรามาถามกันว่าแล้วหลังจากนี้อะค่ะคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆบ้างไหมหรือมันจะมีเรื่องราวอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ3เหรียญค่ะหัวตั้งนะคะ แล้วก็6เหรียญหัวตั้งค่ะ แล้วก็เป็น The Wheel of Fortune หัวกลับนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยแลดูว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินล้วนล้วนล้วนเลยนะคะ มีไพ่3เหรียญการงานของคุณอ่ะมันจะมีการที่พัฒนาดีขึ้นมีการพูดจาเจรจาพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างที่จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีการให้การรับที่เท่าเทียมกันนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้ สิ่งดีๆได้รับเงินได้รับทองนะคะการหมุนเวียนของการทางการเงินของคุณจะดีขึ้นสภาพคล่องของคุณจะดีขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune มาในรูปแบบหัวกลับโชคชะตาอาจจะหยุดคุณให้มาโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ โชคชะตาอาจจะหยุดกงล้อเพื่อให้คุณเนี่ยมาโฟกัสเรื่องการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินหาเงินหาทองหาสตุ้งสตังหาอะไรที่มันพอกพูนเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะนี่คือสิ่งที่โชคชะตาเขา กำหนดหรือนำพามาให้คุณนะคะในหลังจากที่คุณดูคลิปเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ The Lovers นะคะใต้สำรับ The Lovers ขึ้นมาเฉยเลยนะคะSix of Wands นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากที่คุณโฟกัส เรื่องงานไปแล้วมันจะมีความรักเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะอ่ะโปหรือเปล่าเนี่ยอ่ะปิดซะหน่อย นะคะอาจจะมีเรื่องความรักความมีคนเข้ามาให้เลือกมีรักทางเลือกเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจถามว่ามันมีไพ่6ไม้เนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ ความรักของคุณในครั้งต่อไปนะคะแต่เส้นทางมันยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะอาจจะต้องรอก่อนเพราะว่าเส้นทางนั้นมันยังไม่ชัดเจนมันจะมีใครบางคนที่ติดต่อสื่อสารเข้ามาล่ะค่ะ เป็นอัศวินนะยังไม่ใช่พลังงานของ คิงราชาหรือราชินีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะพี่ไพ่ขึ้นมาบอกว่านะคุณควรที่จะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนสักระยะหนึ่งจนกว่าพลังงานของคุณการเงินของคุณดีขึ้นการงานของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้น ถัดไปก็จะเป็น sections ของเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณ หมายถึงชีวิตดีขึ้นแล้วอะไรขึ้นแล้วอะค่ะ เดี๋ยวโชคชะตาเขาจะจัดสรรให้คุณอีกทีหนึ่งนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะไพ่ที่ขึ้นมาวันนี้ พอคุณผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขาเห็นว่าคุณพยายาม แล้วก็ผ่านเรื่องราวอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยโอเค นะคะ ด้านความรู้สึกร่างกายจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่ไพ่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทั้งหลายเขาก็มาแนะนำแนะแนว ให้คุณว่าลองเปลี่ยนโฟกัสมาเป็นเรื่องงานเรื่องเงินไหมชีวิตจะดีขึ้นนะคะ แล้วขอดูหน่อยค่ะว่า หลังจากที่คุณปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ Seven of Pentacles คุณไม่ต้องรอคอยอะไรเลยนะ หลังจากที่คุณทำแล้วนะคะ มี Queen of Wands นะคะ อาจจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมาย หลังจากที่คุณมีความมั่นคงแล้ว เหนื่อยหนักมากๆแล้วนะคะ จาก Queen of Wands จะปรับพลังงานเป็น Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วย หลังจากที่โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแล้วคุณทำสำเร็จ คุณประสบความสำเร็จ คุณมั่นคง คุณมีเงินมีทองใช้จ่าย คุณปลดหนี้ปลดสินอะไรได้ทั้งนั้นตามโชคชะตาที่เขากำหนดไว้ หลังจากนั้นคุณไม่ต้องรอเลยค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องแบบใส่ passion ใส่ อะไรต่างๆ ทำงานคิดเยอะอะไร คือพลังงานจะปรับเป็น Queen of Cups นะคะ เป็นผู้หญิงที่เริ่มที่จะมีความรักนะคะ เป็นผู้หญิงที่เริ่มที่จะมีความรู้สึก พร้อมแล้วที่จะมอบถ้วยให้ใครสักคนหนึ่งที่เขาก็พร้อมเหมือนกันเช่นกันกับคุณ เป็นผู้หญิงทำงานมาหนักมากแล้วสำเร็จแล้ว ฉันจะ เปลี่ยนพลังงานโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องความรักบ้างและหลังจากที่ คุณประสบความสำเร็จแล้วก็คุณ ทางการเงินคุณดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ขอดูไพ่ใต้สำรับ โอ้โห Six of Cups Six of Cups เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเป็นไพ่เกี่ยวกับคนเก่าๆอะค่ะ คนเก่าๆ คนที่เคยดีลเคยรู้จักคนที่เคยอยู่ในชีวิตแล้ว ความผูกพันเกี่ยวกับ อะไรที่มันเคยจบกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะKing of Cups หัวกลับ หลังจากนั้นเป็นไปได้นะคะ คนที่เป็น King ไพ่คู่นะ ดูสิ คนที่เป็น King คนที่เป็น King อาจจะ เข้ามากลับมาหาคุณ ราชาถือถ้วยคนนี้นะคะ อาจจะกลับมาดูแลคุณ มาให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ กลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เลยไพ่คู่ขึ้น หลังจากที่คุณโฟกัสงานเงินแล้ว สำเร็จแล้ว มั่นคงแล้ว อยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูแลตัวเองได้ ใช้จ่ายอะไรคล่องขึ้นแล้ว หลังจากนั้นนะคะ โชคชะตาจะ ผลักดันให้คุณเปลี่ยนจากผู้หญิงที่ทำงานเก่ง คิดเก่ง working woman เป็นราชินีถือถ้วย ราชินีแห่งความรู้สึกและความรัก นะคะ และก็จะส่งคู่ของคุณมาให้ค่ะ จะดูแลกันดีด้วยนะ ดูสิ Six of Cups นะคะ แต่ยังไม่ถึงตอนนั้นนี่คือ in the future ไพ่ชุดนี้เป็น in the future นะคะ ในอนาคต ปัจจุบันเนี่ยคุณต้องโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลัก และนี่คือสิ่งที่ไพ่เขาบอกมานะคะ โอเคไหม นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับวันนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ อะไรที่ไม่ดีเราก็เอาไปปรับปรุง เอาไปปรับใช้ในชีวิตนะคะ คุณมีคู่นะ แต่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ คุณต้องโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินให้สำเร็จก่อนนะคะ หลังจากนั้น มันจะตามมาเอง นะคะ ด้วยโชคชะตาหรือ energy ของคุณเองก็แล้วแต่นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ฝากช่อง Healing Tarot Journey ด้วย เราจะเดินทางไปสู่แสงสว่าง แสงแห่งความอบอุ่น ความสุขไปด้วยกัน Healing เยียวยาใช้ชีวิตไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาความรู้สึก ร่างกายจิตใจตื่นรู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ